สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณโจนะคะ
ครับ
วันนี้คุณโจมีเคสดีๆอะไรมาแบ่งปันคะ
เป็นเคสพี่คนหนึ่งที่เรียกว่าประทับใจเขาก็ประทับใจเรื่องผลิตภัณฑ์ด้วยแล้วก็ประทับใจตัวเขาที่เรียกว่าดูแลตัวเองเป็นพี่ท่านหนึ่งชื่อพี่อำนาจนะครับก็เป็นข้าราชการ
อ๋อ ค่ะ อืม
ก็คือเป็นตำแหน่งบนๆแล้วแหละ
อายุประมาณ
น่าจะประมาณ50แล้ว
50โหดูแลตัวเอง
ก็จริงๆพี่เขาเองก็จะเป็นคนที่แบบว่าตอนทำงานก็กินอะไรแบบตามใจปากเนาะแต่ว่าเมื่อประมาณปีที่แล้วเนี่ยมาติดต่อผมประมาณปลายปีก่อนโควิดก็มีน้ำหนักลดลงประมาณ10กว่ากิโล
อืม ค่ะ โอ
ก็คือเขารู้สึกว่าตัวเองแปลกๆนะครับก็ไปตรวจปุ๊บค่าไตเนี่ยเป็นไตระยะ4ประมาณ30ประมาณ30ละ
้ แปลกๆแล้ว อืม อ๋อ
ประมาณ 30ไม่แน่ใจ30เท่าไหร่เดี๋ยวมีผลเลือดให้ดูนะครับ
อายุ30 ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เลยแบบไม่ไหวแล้วอยู่ไม่ได้แล้ว
อืม
นะครับคราวนี้ตัว เขาก็เลยแบบมาลองเสิร์ชหาดูแล้วก็เขางงอะแบบเฮ้ยไอ้นี่ก็บอกดีไอ้นั่นก็ดีในเน็ตมันดีไปหมดเลยคุณโจแต่เขาบอกว่าอยากจะได้ผู้เชี่ยวชาญที่ดูแลจริงๆแบบว่าไม่หลอกกันนะครับก็เลยเขาก็ค้นหาแล้วก็แบบมาเจอผม
อ่า อืม
<laughs> ประมาณนั้นนะครับเขาก็ถามลองคุยก่อนคือเขาก็ไปคุยเยอะเนาะ เขาก็คุยคุณโจอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นแล้วก็เราก็ตอบอยู่ประมาณวันหนึ่งก็คือ เขาแบบว่าสุขภาพก็สำคัญคือเงินเขาบอกว่าไม่มีปัญหาแต่ปัญหาคือกินแล้วมันดีจริงหรือเปล่านะครับก็เลยแนะนำไปก็คือเป็นระยะ4แล้วเนาะ30นะครับเดี๋ยวมีผลเลือดให้ดูเนาะ
อืม
เดี๋ยวดูผลเลือดนี้
น้ำหนักลดลงไปกว่า10 กว่าโลเลยเนาะ
ใช่ตอนแรกก็เป็นสาเหตุเดี๋ยว้ขอเล่านี่ก่อนอ๋อมีปัญหาท้องผูกก็คือไม่ได้มีท้องผูก
โอ ท้องผูก
จนต้องไปกินยาถ่าย
ค่ะกินยาถ่าย
นะครับ แล้วก็มีอะไรอีกเนี่ย อ๋อมียาด้วยมียาละลายริ่มเลือด อ๋อต้องกินยาริ่มเลือดเช้าเย็น
อืม
นะครับนี่คือยาคือกินยามานาน
แสดงว่าต้องมีเรื่องเกี่ยวกับ พวกหัวใจหรืออะไรอย่างนี้มาก่อนหน้านี้
ใช่ครับ มีโรคหัวใจด้วย
มีโรคหัวใจมาก่อนก็กินยาละลายริ่มเลือดนะคะ
ใช่ครับ
ใครที่ทานยาละลายริ่มเลือดอยู่เนี่ยอาจจะต้องสังเกตเรื่องระบบไตเยอะนิดนึงนะคะเดี๋ยวจะมา
ใช่แล้วก็เป็นไต
รู้เอาตอนหลัง
ไม่นี่ เป็นไม่ค่อยมีแรง
อ่า
ฝ่ามือเริ่มมีเหงื่อ
โอ
นะครับหัวใจ้เมื่อก่อนเต้นเบามากอันนี้คือน่าจะเป็นไตเอาหัวใจแล้วก็มาเป็นไตด้วยนะครับแต่ตอนเป็นหัวใจก็คือรักษานี่ช่วงเช้าผมจะฉี่เยอะฟองเยอะสีเหลืองประมาณ2ครั้งแต่พอช่วงเที่ยงก็จะเริ่มอ่อนขาวฟองเริ่มลดลงมันเป็นอะไรหรือเปล่าก็บอกว่าก็ตอนเช้าเราอาจถ้าเป็นโรคไตเนี่ยอาจจะมีโปรตีนรั่ว
ค่ะอืม อ๋อ ค่ะ
ก็ตอนนอนเนี่ยมันก็รั่วใช่ไหมพอตอนเช้าก็ออกมาทีเดียวอ่ะ
อืม ค่ะ
มันก็มีฟองแต่พอกลางวันมันก็อาจจะรั่วน้อยอาจจะไม่ค่อยมีนะครับก็ได้แนะนำตัวอูมิ2ฮาร์ท 1นะครับเดี๋ยวขอดูเปิดดูผลเลือดดีกว่าคุณจอ
ค่ะ อื ม เป็นเซตที่เป็นเซ
เป็นมาตรฐานเนาะ
ตมาตรฐานที่ช่วยดูแลในระยะ
นะครับไม่รู้มันออกจะมืดๆหน่อยนะ
ค่อนข้างจะระยะ
เดี๋ยวค่อยไปแทรกดูเห็นไหมแล้วก็ทานก็คือทาน2เดือนครับ
3 ปลายอะนะคะ อ๋อทาน2 เดือนเป็นเซตบำบัดทาน2
ทาน2 เดือน
เดือนคุมอาหารไหมคะ
อูมิ 2 ทาน1ก็พยายามคุมเขาก็พยายามคุมเขาพยายามส่งคลิปเกี่ยวกับอาหารให้เขาด้วยเขาก็รู้ตัวแหละว่าปฏิบัติตัวไม่ดีเนาะก็เก็บ
พยายามคุม
มา50 ปีอะนะไตมันก็เสื่อมือันนี้มาเป็นเดือนอันนี้ประมาณ2
อ ม
เดือนนะครับ
คือมาเจอเรามีค่าไต30นะคะแล้วก็ทาน
ตอนนี้เป็นขึ้นมาเป็
ทานอูมิสองฮาร์ทหนึ่งเนาะ
น65ครับ
โอ้ใน2
2 เดือนเอง
เดือนเหรอคะ
ก็คือประมาณ2 เดือนนี่แหละค่าไตขึ้นมาเขาบอกว่าเซอร์ไพรส์มากคือเร็วกว่าที่คิดเพราะตอนแรกก็ขึ้นมาสัก5หรือ10ใช่ไหมนี่กระโดดปุ๊บ30เลยก็คือไต
เท่านึงอ่ะ
ระยะก็เปลี่ยนไปเลยเป็นระยะ2เลยเนาะ
ใช่ อืม
ระยะ2เพราะว่า65ก็หลังจากนั้นเขาก็ซื้อเฟรกด้วยคือเขาก็ซื้อเฟรกให้แม่ทานด้วยแล้วแม่ก็มีเขาเรียกว่ามีปัญหาสุขภาพคล้ายๆกันคือเรื่องไตเรื่องเบาหวานเรื่องอะไรเงี้ย
โอ้ 65 อ๋อ ค่ะ
ก็เลยซื้อทีหนึ่งแบบว่ากิน2 คนก็คือลูกแล้วก็คุณแม่ด้วย
อ๋อก็คือ ชุดที่คุณพี่เขาทาน
เคยทานทุกวันนี้ยังทานเหมือนเดิมเลย
ก็คือทานเหมือนเดิมอยู่ก็คืออูมิสอง
ก็อูมิ 2ฮาร์ท 1มี
ฮาร์ทหนึ่งแล้วก็ขยายผลให้กับคุณแม่ด้วยเพราะว่า
คุณแม่กินอูมิ1ฮาร์ท 1เฟรก1
คุณแม่ อ๋อก็เรื่องปวดเข่าอะไรอย่างนี้ที่เรียนตัวเฟรกตัวเฟรกนี่คือเป็นตัวที่ช่วยอะไรนะคะช่วยข้อเข่า
เอ๊ะจริงๆมัน 4เนาะ ข้อเข่า พอดีคุณแม่ก็มีปัญหาเรื่องเข่าเสื่อม
อ๋อ
ทานทุกวันนี้ก็ทานดีมากก็ นี่ก็ปีหนึ่งแล้วหลังโควิดนี่เขาก็สั่งตลอดนะครับก็คือกินไม่ใช่หลังโควิดแหละตั้งแต่ช่วงโควิดทุกเดือนกินมาตลอดก็คือจริงๆคุณแม่อูมิ2ฮาร์ท1แล้วก็เฟรก1กลายเป็นว่าวัน เดือนหนึ่งก็จะสั่ง7 กล่อง
อ๋อก็คือคุณแม่ทานเซตเดียวกับที่คุณพี่เขาทานเลยแล้วก็เพิ่มตัวเฟรก
ใช่ เฟรกให้คุณแม่
เพราะว่าตัวเฟรกนี่จริงคนสูงอายุนี่จะช่วยเรื่องข้อเข่าได้ดีมาก
ช่วยได้คนเป็นไตก็ทานได้อยู่เพราะวันละซองดังนั้นเนี่ยตัวคนผู้สูงวัยที่มีปัญหาเรื่องข้อเข่าอ่ะก็ทานตรงนี้ก็ช่วยได้มาก
อ่า อืมโอเคนะคะสำหรับ
อันนี้ก็พี่อำนาจคือเป็นเขาเรียกว่าครอบครัวเจลเลยเขาก็คือกินคือตอนแรกก็บอกว่าราคาสูงแต่คุณโจทุกวันนี้ไม่พูดเรื่องราคาเลยนะครับแล้วไม่บอกก่อนด้วยจะโอนคือโอนมาก่อนแล้วก็ส่งมาคุณโจส่งเหมือนเดิมเหมือนสั่งโอโจด้วยอะไรเงี้ยแบบอูมิ
ปีมาก อ๋อ คือมั่นใจคือพอคนเรามั่นใจในผลลัพธ์แล้วเนี่ยรู้ว่าการจ่ายครั้งนี้มันคุ้มค่า
ใช่ครับ
หลายๆคนที่กำลังตัดสินใจหรือกำลังมองหาอยู่นะคะจริงๆแล้วในโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยมีหลากหลาย
ใช่ใช่
หลากหลายแบรนด์หลากหลายยี่ห้อซึ่ง ทุกคนบอกว่าของตัวเองดีหมดค่ะแต่ว่ายังไงในส่วนของตรงนี้ที่ลูกค้าต้องตัดสินใจก็คือในเรื่องของข้อมูลต่างๆเนาะ
ต้องดู ใช่แล้วก็ต้องดูผลเลือดว่าดีจริงหรือเปล่า
อ่า อืม
นี่ผมก็ถามล่าสุดว่าผลเลือดจองเขาบอกว่าหลังโควิดเดี๋ยวจะไปตรวจอีกรอบเพราะช่วงโควิดไปตรวจไม่กล้าไปโรงพยาบาล
ค่ะก็คืออันนี้ก็คือเป็นตรวจรอบแรกใช่ไหมคะที่30เป็น65
ครับ อัน 30 65ใช่ครั้งนี้ก็จะดูว่าจะขึ้นมาสัก80เปล่าอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าได้แบบ90คือเขาก็คงจะเฮเลยแหละครับ
อืม อื ม คุณโจลองให้ความมั่นใจนิดนึงค่ะสำหรับคนที่กำลังหาอยู่ว่าอะไรที่เป็นข้อที่เราควรจะสังเกตว่าทำไมเราถึงต้องทานเจล
ครับ
เจลดีกับไตยังไง
ข้อที่หนึ่งก็คือว่าอาหารเสริมวันนี้มีล่าสุดมีคนทักมาเรื่องไตนี่แหละ
ค่ะ
เขากินมาทุกอย่างเลยไม่ได้บอกยี่ห้อเนาะเขาให้คุณแม่เขาเป็นไตเนี่ยให้กิน วิตามินรวม
อื
กินถั่งเช่ากินหลินจือ
ม อื
กินอะไรช่วยขับถ่ายกิน
ม
เยอะมากอ่ะคือเมื่อกี้เห็นคือแบบกินประมาณ 7-8 อย่างอ่ะ
หมายถึงว่ากินในครั้งเดียวเหรอหรือว่า
กินสมุน คือทั้งวันเนี่ยกินทั้งวัน
ลองมา เหรอ
แล้วก็กิน น้ำอะไรนะ
มีน้ำตอนนี้
ข้าว มีข้าวต้มน้ำข้าว
อ๋อไข่ขาวน้ำข้าว
ไข่ขาวน้ำข้าวคืออะไรที่มีในโลกอินเทอร์เน็ตที่บอกว่าดีเกี่ยวกับบำรุงไตเนี่ย
อ่า บำรุงไต ทานหมดแล้ว
เธอจัดหมดเลย แต่ว่าก็มาถาม
เหลือตัวนี้แหละที่
ตอนนี้ไตระยะ4แล้วคือมันแย่ลงนะ
แล้วก็คือเหลืออีกตัวนี้ตัวสุดท้ายไงที่
เจลนี่ไม่เคยเห็นก็บอกว่า
ยังไม่เคยเห็น
ใจเย็นๆนะครับคือขอให้คุณศึกษาก่อนแล้วก็ ตัดสินใจเพราะว่าไอ้ที่กินมาทั้งหมดเนี่ย ผมเชื่อว่าคุณก็พยายามเพื่อช่วยแม่คุณนั่นแหละแต่ว่าบางทีข้อมูลมันอาจจะอดีตอาจจะไตระยะ1คุณไม่รู้ไตระยะ1ถึง2
ใช่
3 4 5คุณยังไม่รู้ระยะไตเลยคือเขายังไม่ค่อยรู้เรื่องระยะไตมากเขายังไม่รู้เรื่องของเท้าบวมเกิดจากอะไรโพแทสเซียมโซเดียม
อื ม ค่ะ ฟอสฟอรัส
ฟอสฟอรัสเขาไม่รู้
อืม
คือพอคุยปุ๊บเขาจะรู้สึกว่าไอ้สินค้าอะไรที่ว่าบอกว่าดีเนี่ยเขาให้กินก่อนเลยแต่ว่าพอผมบอกว่าพวกเกลือแร่พวกนี้คุณเข้าใจว่าแล้วมีให้กินนี้ด้วยนะเป็น มันแบรนด์หนึ่งนะมันเป็นวิตามินรวมที่มันมีแมกนีเซียมโพแทสเซียม เพื่อบำรุงนักกีฬาให้มีแรงเอาให้แม่กินด้วย
เพราะว่าคนป่วยไม่มีแรง
ถูกให้
พอระยะสุดท้าย
ถูก
ไม่มีแรงก็หาอะไรที่มีแรง
พอกินปุ๊บมันเพิ่มโพแทสเซียมกลายเป็นว่าหัวใจเกิดหยุดเต้นเพราะว่ามันเกินก็เลยแบบ
เออ ใช่
คือเขาเรียกว่าหวังดีแต่ว่าศึกษาไม่ลึก
อืม
เพราะแปลว่าถ้าเลือกได้เนี่ยที่อาหารเสริมแบบเจลเนี่ยมันจะดีต่อไตแน่นอนเพราะว่านึกภาพนะฮะแบบเม็ดมันต้องมีพวกสารประกอบแล้วถ้าเป็นเจลมันไม่มีสารกันเสียใดๆนะครับแล้วมีการใช้แล้วมีผลเลือดอย่างเงี้ยแล้วมีผู้เชี่ยวชาญเรื่องทางการแพทย์เนี่ยมายืนยันเยอะแยะอย่างเงี้ยแล้วก็มีสถาบันอีกผมว่าลองเลือกเป็นเจลแล้วเอาแค่อย่างเดียวขอไป2
ค่ะ อืม
เดือนเท่านั้นเองเหมือนที่เคสวันนี้2 เดือนนะครับ
ก็คือถ้ามาระยะ4แล้วก็อยากจะให้ดูชุดนี้
ชุดนี้
ชุดบำบัดชุดบำบัดเนี่ยเอาให้เต็มไปเลยนะคะแล้วก็ลองดูเรื่องอาหารนิดนึงแล้วก็ที่ทานอยู่อะคะที่ทานอยู่
ลอง ใช่ลองคุมอาหารแล้วลองงดตัวอื่น งดก่อนเพราะว่าเราก็เอาข้อมูลว่านี่แมกนีโพแทสเซียมเกินโอ้โหแล้วไอ้นี่มันตัวเพิ่ม
แต่ผู้ป่วยไม่มีแรงนะ
ก็ควรจะต้องกินอย่างอื่นเนี่ยก็กินอย่างอื่น
คือหยุดทุกขวดแล้วลองแค่ตัวหนึ่งก่อน
จริงๆถ้าไม่มีแรงเนี่ยมันอาจจะเพราะว่า
ใจเสื่อมเนาะ
พวกเกลือแร่ที่เรากินไปมันไม่สมดุลด้วยแหละคือกินแบบผิดไป
เยอะไป ค่ะ
นะครับก็ต้องลองเรียกว่าลองศึกษาให้ลึกแล้วลองถามผู้เชี่ยวชาญจริงๆว่าเขารู้ลึกไหมนะครับอันนี้สำคัญมาก
นะคะก็ลองพิจารณาว่าเจลเนี่ยเป็นสารอาหารที่ไม่ต้องย่อยแล้วเนาะ
ไม่ต้องย่อยมันพร้อมดูดซึม
พร้อมดูดซึมนะคะก็ทำให้มีผลลัพธ์ดีๆแบบพี่อำนาจนะคะต้องขอบคุณคุณโจมากๆค่ะ
ใช่ ครับมากครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.